สวัสดีค่ะ ครูปลานะคะ อาจารย์ปริชาติจันไทยนะคะเป็นผู้อำนวยการสถาบันสอนดนตรีรัชปามิวสิกนะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่เปิดมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ ด้วยครูปลาเองได้เรียนจบทางด้าน Voice ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นบุกเบิกที่ได้ร่วมวงสวนพลูคอรัสนะคะ เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้ไปแข่งขันในแต่ละประเทศนะคะ ค่ะ และครูปาก็ได้ก่อตั้งวง CBH นะคะ หรือที่เรียกว่า Cheeseburger Hills นะคะ ซึ่งท่านทูตสรยุทธชาสมบัตินะคะ ได้เป็นผู้แต่งตั้งชื่อนี้ขึ้นมา แล้วก็ท่านก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับวง Cheeseburger Hill ของเราด้วยนะคะ ครั้งนี้ครูปาก็ได้นำเด็กๆเยาวชนนะคะ มารวมตัวกันในการออดิชั่นน้องๆที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีแววทางด้านนี้นะคะครูปาก็รวมตัวนะคะ ฝึกฝนกันนะคะ โดยที่ทางสถาบันก็ฝึก นะคะ เป็นวิทยาทานให้กับน้องๆ แล้วก็มีการฝึกซ้อมทางด้านการใช้เสียงฝึก acting นะคะ โดยอาจารย์ครูแมนนะคะ แล้วก็ครูโดนะคะ แล้วก็ป้าแมวนะคะ ซึ่งป้าแมวก็จะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาอบรมสั่งสอนน้องๆ เยาวชนไทยตรงนี้ แล้วก็พร้อมด้วยพี่แหม่มนะคะ วิเวียนลวีที่ได้มาเข้ามาช่วยดูแลเป็นผู้ช่วย ของครูปลาด้วยนะคะ ครั้งนี้เราก็ได้รวบรวมน้องๆเข้ามาถึง สิบหก ท่านนะคะ ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการไปแข่งขันครั้งนี้ได้ได้คว้าชัยชนะกลับมาโดยได้เหรียญทองนะคะ แล้วก็ได้ The Winner ในครั้งนี้ด้วยของประเภทนี้เลยนะคะ ก็คือประเภทโฟกลอร์สุดท้ายนี้นะคะ น้องๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมวง CBH Cheeseburger Hill ของเรานะคะ เพื่อที่จะไปแข่งขันวงประสานเสียงโลก World Choir Games ในปีหน้าที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า ห้า นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสวง CBH ได้ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะครูปลานะคะ แล้วก็น้องๆวง CBH นะคะ CHEESEBURGERHILLS ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้ไปร่วมแข่งขันนะคะในโปรแกรมเวียดนาม International Competition Choir สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ได้รับเหรียญทองนะคะ แล้วก็ได้รับ The Winner ซึ่งเป็นผู้ชนะสูงสุดของ ในทุกประเทศที่แข่งประเภทเดียวกับเรานะคะ ก็เป็นแมตช์แรกนะคะที่ทำให้วง CHEESEBURGERHILLS นะคะได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะคะ เราก็ไปร่วมเดินพาเหรดเดินขบวนด้วยนะคะ โบกธงชาติไทยของเราให้ ทุกประเทศรู้ว่าประเทศไทยของเรานะคะ มีเยาวชนที่น่ารักแล้วก็เก่งแล้วก็ร้องประสานเสียงได้ไพเราะนะคะ ขอฝากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ร่วมสนับสนุนวง CHEESEBURGERHILLS นะคะ ให้กำลังใจให้พวกเราได้ เดินหน้าแล้วก็สู้ต่อในระดับโลกค่ะ
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เราได้นำทีมชาติไทยไปสู้กับนานาชาติต้อง สิบแปด ประเทศใช่ไหมคะแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ได้เหรียญทองกลับมาแล้วก็ได้ The Winner เพราะว่าเราได้สองรางวัลนะคะ เราทำให้กับประเทศไทยได้แล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจมาก